สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาเก็บการหาที่ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก ขีด บี เพราะทีนี้ว่าเป็นเรื่องของ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก แต่น่ากลัวมากๆ ไม่มี มีวัตถุประสงค์อะไรกับเกมนี้ มาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มมาแล้วนะครับ เราจะเป็น คือ เราครับ จะจะอยู่ในห้องนี้นะครับ แล้วเราเรามีชุดคลาสดีนะครับ แล้ว อ่ะถูกไปนะครับ แบบเดียวนะครับ โอเค เข้ามาเออเข้ามาอีกนะครับ เพราะว่าผมกดผิด ไปกด เอส ซี พี ศูนย์ ศูนย์ สี่ เก้า นะครับ เอาเพื่อนก่อน โอเคครับ ในตอนนี้นะครับอยู่ที่ตรงกลางของ เอส ซี พี เราอยู่คลาสดีเคยเจอ นี่ครับผม เจอ เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก ขีด บี แล้วนะครับ มาดูกันว่าเราจะต้านไหวหรือเปล่าครับ ไปดูกันเลย น่ากลัวไหมอ่ะเพื่อน มึงไปหลอกดิ เอ๊ะเพื่อน อุ้ย เฮ้ย เพื่อนเอาอะไรมา มา มากันนะครับ กลุ่มคลาสดีนะครับ กลุ่มอีควิด กลัวกลัวกลัว
ที่จะนำ
เราลงมาแล้ว โอ้ยเพื่อน โอ้ย อุ้ย มันข้างไงอะเพื่อน ใช่ไหมมันข้างแล้ว ไปกันไหม มาดิครับ พี เอส พี พี มาดิครับ วิ่งเร็ว ว้าย พี่ ว้าย เฮ้ยช่วยด้วย เพื่อน มันชุบเลยมันชุบก่อน คนอ่ะ เกี่ยวครับ เฮ้ย ไอ้เพื่อนมาแล้ว อ๋อไอ้เพื่อน กูว่านะ ในนี้นะโคตร ว้าย บอกได้เพื่อน ดิ ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายแล้ว คนเดียว ไอ้สัตว์แล้วกูรู้คนเดียว บัลเลยกูตุยแน่ ปิดฉากกันด้วยเชียง เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก บี แต่วันนี้สวัสดีครับ